คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับกับช่องดงรถนะครับ คลิปนี้มาเจอกับ nissan big M กันบ้างครับ ตัวนี้รถในตำนานเลยครับ สมัยก่อนใครมีติดบ้านถือว่าเป็นรถยอดนิยมเลยครับ สมัยก่อนโตโยต้ายังตามไม่ทันเลยครับสำหรับรุ่นนี้ เจ้าของแจ้งไว้ดังนี้ครับ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น คัสซีสวยครับ ภาษีเต็ม สีสวย รถอยู่ที่ลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรครับ เจ้าของก็แจ้งไว้เท่านี้ครับ มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกันครับ รถคันนี้สีภายนอก ค่อนข้างสวยนะครับ ดูแล้วน่าจะมีการทำสีมาแล้วครับ แต่รถที่อายุเยอะขนาดนี้ครับทำสีมาแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ เราไม่ต้องไปเก็บงานครับ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้มีคอกติดมาด้วยครับ เป็นรถตอนเดียวมีคอกเนี่ย เราไปทำมาหากินได้เลยครับ จะขนของอะไรก็ง่ายครับสำหรับรถตอนเดียวก็เป็นรถสายงานอยู่แล้วครับ ถ้าใครอยากเท่อยากหล่อก็ไปซื้อ4ประตูขับครับ ภายในก็ยังใช้ได้นะครับ ไม่ช้ำครับสำหรับรถตอนเดียวถือว่าสวยครับภายในแบบนี้ ช่วงนี้มาดูเกร็ดความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับ รถยนต์จะมีควันออกนะครับที่ท่อ เคยสังเกตว่าสีควันเป็นสีอะไรไหมครับ ปกติแล้วจะเป็นสีดำกับสีขาวนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าเราไปสตาร์ทรถเราเห็นควันรถเป็นสีขาวนะครับ ควรหลีกเลี่ยงการซื้อรถคันนี้เด็ดขาดครับ เพราะว่าควันสีขาวนะครับ มันเกิดจากน้ำมันเครื่องไหลเข้ามาในห้องเผาไหม้ครับ มีอยู่2สาเหตุครับ อันดับแรกคือน้ำมันใต้ลูกสูบมันไหลขึ้นมาห้องเผาไหม้ครับ เกิดจากแหวนลูกสูบหลวมครับทำให้น้ำมันเครื่องมันไหลขึ้นมาห้องเผาไหม้เลยเกิดควันขาวครับ อีกสาเหตุครับ มาจากรถที่มีเทอร์โบครับ ตัวเทอร์โบจะมีน้ำมันเครื่องมาหล่อเลี้ยงอยู่ครับ ถ้าก้านเทอร์โบมันหลวม หรือเทอร์โบแตกนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะรั่วไปท่อร่วมไอดีและเข้าไปที่ลูกสูบเหมือนกันครับ ไปห้องเผาไหม้ก็จะเกิดควันขาวครับ ผมถึงแนะนำไม่ให้ซื้อรถที่มีควันขาวออกครับ ซื้อมาค่าซ่อมไม่คุ้มแน่นอนครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ ส่วนราคานะครับเจ้าของเปิดไว้ที่ 79,000 บาทครับ ส่วนราคาที่ขายณปัจจุบันนะครับ โดยประมาณรุ่นนี้อยู่ที่ 50,000 ถึง 80,000 บาทครับ ส่วนรถคันนี้ครับทางช่องให้อยู่ที่ 3.5 ดาวนะครับ รถสวยจริงนะครับ แต่ราคาอาจจะสูงไปหน่อยครับ แต่ก็คุ้มกับราคาอยู่ครับ กับสภาพแบบนี้ครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ทันรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ